อืมมาเลยครับ
อันนี้เด้อเดี๋ยวยุ่งเด้
อย่างหมูครับ วันเกิดครับ นี่ครับ อาหารห้องมือนี่ มามามาครับ พี่น้อง
ถ้าดูไปสวยๆนะ ก็ต้องเห็นขา
ปื๊ดกล้องไหม
<laughs> กล้องไหลแล้วว่ามือนี้
ตาตาไอแดงครับ
นี่
Happy birthday to you
โยโย่
Happy birthday ลองดังได้เขาจะด่าอีกได้เขามาด่าแล้ว
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
คือแบบประมาณเบอร์ว่าเอียงกันวะ
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
เอาเป้าลูก
Happy birthday to you
อ้าวขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อรุดเอ้ยลำลำรวยรวยเฮงเฮงคิดหวังสิ่งใดก็ให้ได้สมดัง
คือแบบ
ปรารถนา
เป้าลูกเอียงกันวะเอาเป้า
มาวันเกิดปีนี้มีมีของแถมคุปีมีแค่สอง
ตะกี้เป่าสองคน
มาปีนี้มีคนมาเป่าซอยอีกผู้หนึ่งนี่ครับนี่ มาปีนี้มีมาสามปีนี้เนาะหำ
รถเอาเค้กไปไว้มันสิมอบของขวัญให้รวด
เนาะไม่เลี้ยว เลี้ยวจี
มันสิมอบของขวัญให้รวด
เลี้ยวจีเนี่ยมีตัวนี้มานำบ่เนี่ย <laughs> มันเกิดปีเนี่ยมีตัวนี้มานำผู้เทือเกิดอยู่สนามบอล
เทียนเล่มใหญ่
เป้ามามา
Happy birthday to you
ทุกทุกปีอยู่สนามบอลมั่ง มาปีนี้มีตัวนี้มานำบ่เนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
หอมทั้งสองเบิ่งหอมทั้งสอง
เออนี่แหละของขวัญสิ้นใหญ่
อีเวนต์จะเห็นยังดอก
เบื้องหนาว
มันเกิดปีนี้ได้ของขวัญชิ้นใหญ่
จะลวก
นี่แหละของขวัญไม่ว่าไม่เดียว
จักสิเอามุมใดดี
ของขวัญที่มีคุณค่า
มีแตะกล้อง
อีเวนต์บังไว้ครับ
ยุ่งต่อหัว
นี่ครับ อาหารมื้อนี้ อาหารวันนี้
หมูย่าง
หมูย่างอร่อยอร่อยนะครับ หมูย่างทั้งไก่ทอด เอา แพนด่างเขามากินเนี่ยฮะ อิ่มเดี๋ยว เอ๊ะเอาไก่กินเมื่อนเสยว่ะ อืม ครับมาเด้อกินย่างหมูครับ นี่ครับบรรยากาศ
เอาหัวจะทานนะนี่
มีแต่หน้าเสียวหน้าเสียวเงินเอาหน้าหรอเนาะขายขายโอ้ยไปซื้อเดี๋ยวเอาไปขายต่อ
บรรยากาศ
ขายไปซื้อเลยนะ
กินหมู กินหมูกินหมู
เอาหน้ามาขายติพี่แมวบ่กินหรอ
กินหมูกินหมู
กินใกล้ไปแล้วหลอดนึงนะ พี่ซื้อมาให้
กินหมูพิซซ่ากินไก่
ใช่ครับกินได้เด้อ
ตะเกียบไอ้บอดอัน
กินแม่พิซซ่านี้นั่นยางยังตายมันเย็นอุ้ยพิซซ่าครับ
เอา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 
คือรสตีบ้านนอกเลยอุ้ย
พิซซ่าก็โรตีเลยเอาเอา
คือรสตีเลยกรอบเลยครับ
ทำไม
เรียกเกี๊ยว
อ้าวครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เสมอนะครับจักหน่อย วันเกิดครับ กินวันเกิด เอาเอากินเลย
มาครับ